ซึ่งท่านก็รู้แล้วว่ามันต้องรู้ จึงเตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว พอมันเห็นท่าน มันก็ด่าว่า ขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้วนี่เพิ่งมาบวชจะไหวหรือ หลวงปู่กาหลงนั้นไม่ได้ทำน้ำมนต์เหมือนหมอผีคนอื่น แต่ท่านตรงเข้าไปเตะผีปอบตนนั้นก่อน แล้วหยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมาตีมันไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ แต่มันก็ไม่ยอมออก สู้กับมันอยู่นานมันก็ไม่ออก ในที่สุดท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่าน โดยนำหัวแม่โป้งแต่ที่เขี้ยวแก้ว แล้วจับที่หัวของคนที่ถูกสิง เท่านั้น ผีปอบถึงกับดิ้นพล่านจนทนไม่ไหว ซึ่งก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมัน